ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเส
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับ ห้าตุลาคมเออโทษทีนะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ จะนำเสนอซีรีส์ต่อจากที่เพิ่งจะออกไปเมื่อกี้นะครับในเรื่องของ อ่าการนำเอาสิ่งที่ไปเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ละปีนั้นนะครับเป็นงบประมาณประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทนะครับ ถ้าหากว่าเอาไปใช้ประโยชน์ในหลายๆทางนั้นนะครับก็จะเกิดสาระประโยชน์อีกจำนวนมากมาย นะครับวันนี้เนี่ย คำถามเรื่องความร่ำรวยของกษัตริย์ไทยเนี่ยนะครับ ก็จะมาผูกโยงกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละนะครับ ส่วนคนที่รักกษัตริย์นะครับก็บอกว่าโอ้ยกษัตริย์ร่ำรวยที่สุดในโลกเนี่ยนะครับก็น่าภูมิใจไงไปอิจฉาท่านทำไมนะครับเอ่อถามมาว่ามีพ่อเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยมันเลวตรงไหนมันมันเสียตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนนะครับอืม ก็ ถ้าเราพูดกันในแง่ทั่วไปเนี่ยสิ่งที่คนไทยพูดกันนะถ้าที่ผมจับได้เนี่ยแน่ๆก็คือว่าคงจะไม่เลวอะไรหรอกถ้าเกิดรวยแล้วเนี่ยไม่มาสอนให้ชาวบ้านพอเพียงแล้วตัวเองทำตัวพอเพียงจริง นะครับหรือว่าถ้ารวยแล้วเนี่ยไม่ขอรับเงินบริจาคแต่ต้องให้บริจาคแก่ประชาชนนะครับแต่ว่าเรื่องการบริจาคให้เนี่ยมันน้อยกว่าที่รับเข้าไปนะครับเห็นกันชัดเจนโครงการหลวงที่อ้างนักอ้างหนาว่านะครับเป็นโครงการของหลวงแต่จริงๆแล้วใช้ภาษีอากรประชาชนแทบทุกบาททุกสตางค์นะครับทุกบาททุกสตางค์แหละใช้คนนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจฝั่งของประชาชนทั้งหมดนะครับจากเงินภาษีของประชาของอากรของของประชาชน ส่วนมูลนิธิที่ตั้งขึ้นมานั้นนะครับ นะ ก็ปรากฏว่ารับบริจาค นะ แล้วก็ มีส่วนไปร่วมโครงการนู้นโครงการนี้ซึ่งทางการก็ทำอยู่แล้วแต่สามารถจะรับบริจาคโดยที่ไม่มีการตรวจสอบได้ว่าเอาเงินบริจาคนั้นได้มาเท่าไหร่ไปใช้ตรงไหนบ้างนะครับมูลนิธิชัยพัฒนานะครับมีปัญหาอยู่ แล้วก็มีคนบอกว่าเนี่ยรับเงินที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับก็คือรับเงินภาษีอากรประชาชนแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไปใช้ส่วนตัวด้วยแต่ว่ายังให้เงินจำนวนมากเนี่ยใช้ไปกับการอวยนะครับ ซึ่งเราเห็นชัดเจนงบเทิดทูนเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีจากเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเติม ด้วยบทความต่างประเทศที่เขาพูดถึงเรื่องความร่ำรวยของกษัตริย์ไทยว่ามันมีนะอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลไหมนะจริงๆรวยนี่คนไทยควรจะภูมิใจไม่ใช่เหรอนะครับ แต่ว่านี่แหละความสิ้นเปลืองที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ถ้าเอาไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆมันก็จะดีนะครับเนี่ย นะครับแต่ปรากฏว่านะครับเป็นความสิ้นเปลืองที่ นำหาประโยชน์จริงๆไม่ได้ ผมลองเอามาคำนวณเล่นๆเนี่ยนะครับพี่น้องเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ก็บอกว่าถ้านะไม่มีสถาบันกษัตริย์นี่ไม่ต้องไปเทิดทูนเนี่ยนะครับเบี้ยเลี้ยงคนชราเดือนละ สองพัน ต่อคนเนี่ยได้จำนวนแสนเจ็ดแสนกว่าคนนะครับ เจ็ดแสนกว่าคนให้เด็กไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ยนะครับจ่ายให้เต็มนะครับ เหมือนคุณกพประมาณล้านห้าแสนเนี่ย สามารถจะส่งคนไปเรียนเมืองนอกเนี่ยทั้งตรีโทเอกเนี่ยนะฮะ แต่ละปีเนี่ยส่งไปได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คนนะ หมื่นกว่าคนนะครับคิดดูว่าจะกลับมาพัฒนาประเทศเนี่ยโอ้โหมหาศาลเลย เมื่อกี้ผมแล้วผมบอกว่าเนี่ยจ้างคนมาเป็นอาจารย์ใหม่เนี่ยนะครับทั่วประเทศเนี่ยนะตามมหาลัยต่างๆเนี่ยให้เงินเดือนเริ่มต้นเลย สามหมื่น เลยดึงคนเก่งเข้ามาเข้ามาเป็นอาจารย์เนี่ยสามารถจะจ้างปีหนึ่งเนี่ยนะครับได้ นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง คนนะ เนี่ยเป็นเงินเดือน แล้วผมมาคิดเล่นๆอีกว่าเอ๊ะถ้าสมมติจะใช้นโยบายคล้ายๆของ ดอกเตอร์ทักษิณหรือเรามาคิดกันว่าอ่านะคนจนเนี่ยบางทีมันจนเพราะว่าไม่มีโอกาสมีความคิดดีมีความขยันแต่ว่าไม่มีโอกาสไม่มีทุนนะ ครับถ้าสมมติมีเงินตั้งหลักให้นะครับแต่ละรายแต่ละรายรายละประมาณสอง สองแสนบาทเนี่ยเพื่อไปทำธุรกิจอะไรของตัวเองก็ได้เนี่ยแต่ว่าจะต้องมีการประกวดกันให้ชัดเจนนะครับต้องมีความคิดที่ดีอาจจะรวมกลุ่มกันก็ได้เอาเงินไปลงทุนเนี่ย นะสองแสนเนี่ย นะครับเขียนแพลนมาแล้วก็ให้มีการประกวดกันในระดับตำบลเนี่ย ประเทศไทยมีประมาณ อ่า เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบล แล้วถ้าสมมุติว่ารายละ สองพัน เอ่อ สองแสนเนี่ยนะสามารถจะเงินที่เอาไปให้เชิดทูนกษัตริย์เนี่ยสามารถจะสร้าง นะครับเศรษฐีใหม่ด้วยเงินทุน สองแสน เนี่ยจำนวน แปดหมื่นห้าพัน ราย แปดหมื่นห้าพัน รายนะครับ เยอะนะครับแล้วถ้าเทียบว่าในจังหวัดในประเทศไทยมีทั้งหมดประมาณ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลเนี่ย ก็แปลว่านะครับตำบลหนึ่งเนี่ยสามารถจะมีคนได้ประมาณสิบกว่าคนนะครับสิบกว่าคนเลย นะครับที่จะได้เงินคนละ สองแสน สองแสน ในแต่ละปีนะแต่ละปีนะ นะครับปีหนึ่งก็เนี่ยเนี่ยนะครับ ตำบลละสิบคนสิบคนสิบคนสองปีนะครับก็ยี่สิบคนสร้างเศรษฐีเต็มตำบลนะครับแต่ละปีเพราะว่าเงินเนี่ยปี สองแสน มันก็จบตรงนั้นนะก็คือให้ไปต่อยอดกันเอาเองนะครับ น่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวกันได้เลยเนี่ย นะครับ ทีนี้ความร่ำรวยของสถาบันกษัตริย์ในสายตาต่างชาติเนี่ยเขาว่าอย่างไรเนี่ยมันมีบทความที่เพิ่งจะออกมาวันนี้เองครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมก็คิดว่าจะนะเอา ออกมานำเสนอนะครับแต่ว่าก็บังเอิญว่า นะครับมีประเด็นเรื่องข้อมูลต่างๆที่นำเสนอไปแล้วเนี่ยครับก็คิดว่าน่าจะยังไม่ ไม่เอามาปนกันอันนี้เป็นบทความที่เขียน ไว้ที่นะครับหนังสือพิมพ์อะไรเนี่ยนะฮะ ดูรกๆนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ News Politics ต้องไปดูที่ ยู อาร์ แอล ข้างบนนะครับ mirror dot co dot uk หนังสือพิมพ์ Mirror ครับของที่อังกฤษเนี่ยฉบับออนไลน์เนี่ยเขาบอกว่า the King of Thailand is five point four million times นะครับ uh, wealthier than his average subject โอ้โหนี่แปลให้เลยครับพี่น้องครับเขาบอกว่ากษัตริย์ของประเทศไทยนี่นะ มีความร่ำรวยกว่าพลเมืองของเขาเนี่ยที่เอาเงินมาพลเมืองคนไทยทุกคนเอาเงินมาเฉลี่ยกันเนี่ยนะมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนพลเมืองเนี่ยให้เท่าๆกันเนี่ย ปรากฏว่ากษัตริย์ภูมิพลเนี่ยรวยกว่าถึง ห้าจุดสี่ ล้านเท่าครับ ห้าจุดสี่ ล้านเท่า นะครับเรามีบาทเดียวเนี่ย นะครับแต่ละคนถ้าเฉลี่ยกันมีบาทหนึ่งกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยมีห้า ห้า ห้าล้านสี่แสนบาท คิดดูนะครับมากกว่ากันขนาดไหนนะครับ อันนี้เขามองในมุมนั้นนะครับนี่คือความน่ารังเกียจของความร่ำรวยอ่ะก็คือรวยในขณะที่ประชาชนยากจนอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า Who are the world's wealthiest heads of state นะครับ You'll be surprised ใครล่ะเป็นคนที่เป็นประมุขของรัฐนะครับที่ร่ำรวยที่สุด แล้วเธอจะแปลกคุณจะแปลกใจแล้วหัวข้อข้างล่างเขาเขียนว่ากษัตริย์ของประเทศไทยเนี่ยเป็น ประมุขของประเทศที่รวยที่สุดในโลกนะครับรวยที่สุด โดยมีทรัพย์นะมูลค่าทรัพย์สินส่วนตัวเนี่ยนะครับประมาณนะครับเนี่ย สิบเก้า billion นะครับสิบเก้าพันก็คือ หมื่นเก้าพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ปอนด์นะครับล้านปอนด์นะครับ หมื่นเก้าพัน ล้านปอนด์ซึ่งก็คูณเข้าไปเท่าไรสมัยนี้มัน ห้าสิบหกสิบ แล้วนะครับปอนด์นี่ก็ถือว่าแพงกว่ายูโรอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ร่ำรวยมหาศาลว่างั้นเถอะนะครับ ทีนี้ ผมจะแปลสิ่งที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า You'd think the richest nations would have the richest leaders, but it's not the U S or Germany that have the richest leaders. เขาบอกว่าคุณคงจะคิดว่าประเทศต้องเป็นชาติที่ร่ำรวยที่สุดนั่นแหละถึงจะมีผู้นำที่รวยที่สุด แต่มันไม่ใช่สหรัฐอเมริกาหรือเยอรมันนะที่มีผู้นำที่รวยที่สุด The great majority of the world's wealthiest leaders are the, in fact heads of state in oil-rich nations like Brunei and the United Arab Emirates. เขาบอกว่า ผู้นำที่ร่ำรวยที่สุดของโลกเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็จริงๆในความเป็นจริงแล้วก็คือประมุขของรัฐของชาติที่ เป็นเศรษฐีน้ำมันเช่นบรูไนแล้วก็ ยู เอ อี No African head of state features among the top ten richest rulers in the world. แต่ว่าน่าสนใจนะครับไม่มีผู้นำประมุขรัฐเนี่ยนะครับที่มาจากเป็นชาวแอฟริกัน ปรากฏตัวอยู่ใน top สิบ นะครับ สิบ ผู้นำที่รวยที่สุดในโลก Though the leader of one tiny European country makes the top ten ถึงแม้ว่า นะครับผู้นำของ ชาติทางยุโรปเล็กๆประเทศหนึ่งนะครับก็ติด top สิบ ไปด้วยนะครับ แล้วเขาก็บอกนะมีแผนภาพให้ตรงนี้นะครับ โอ้โหนี่นี่หนังสือพิมพ์นี่ออกวันที่สามเนี่ยที่สามวันเมื่อวานเนี่ยวันวันวันก่อนเนี่ยนะครับ นี่มาเลยครับอันดับหนึ่งนี่ King of Thailand ครับสองใน Sultan of Brunei นะครับสามนี่กษัตริย์ซาอุนะครับสี่เนี่ย ประธานาธิบดีของ ยู เอ อี ห้าเนี่ยโอ้โหนายกรัฐมนตรีของ ยู เอ อี แม่ประเทศนี้มันรวยนะครับ ยู เอ อี อ่าแล้วก็นี่ในยุโรปครับ เจ้าชายของลิงเกนสไตน์นะครับลิงเกนสไตน์นี่ก็เป็นรัฐเล็กๆนะประเทศเล็กๆนะครับในยุโรป อ่าอีเมียของกาตาร์นะครับ กษัตริย์โมร็อกโก นายกของเลบานอนแล้วก็ ประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานครับปากีสถาน โอ้โหไทยเรานี่นำแบบนะไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับเนี่ยนะครับ เกือบจะสองเท่าของอันดับสองนะครับอันดับสามอันดับสี่เนี่ยเกินสองเท่าของอันดับสี่นะครับโอ้โห นี่ธรรมดาที่ไหนครับอ่า ไพร่ฟ้าหน้าใสนะครับภูมิใจไปด้วยไหมล่ะนะครับ And what is was even more shocking is how much more they are worth that uh, than ต้องเป็น than นะอันนี้รู้สึกการเขียนไม่ค่อยเป็นอาชีพอะไรนะ uh, they're worth than the average citizen นะครับก็คือที่น่า น่าช็อกนะครับน่าตกใจยิ่งกว่านี้ก็คือว่าพวกนี้มีเงินความมั่งคั่งนะครับคิดเป็นมูลค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยของพลเมืองของพวกเขา เท่าไหร่นะครับ แล้วเขาก็เปรียบเทียบมาครับว่าเป็นกี่ส่วนเอาเนี่ยเอาคนทั้งชาติเนี่ยนะเอาทรัพย์สมบัติมารวมกันแล้วก็หารนะครับเฉลี่ยกันเนี่ย แล้วก็มาเทียบกับของกษัตริย์เนี่ยกษัตริย์ไทยด้วยครับโอ้โหน่าภูมิใจเหลือเกินครับโดดเด่นมากนะครับ ห้าจุดสี่ ล้านเท่าครับ กษัตริย์ซาอุดิอาระเบียเนี่ย รวยกว่าพลเมืองของเขาเฉลี่ยกันเนี่ย เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบแปด เท่านะครับไม่ถึงล้านนะครับของเรา ห้าจุดสี่ ล้านนะครับ สุลต่านของบรูไนเนี่ยเขารวยเกินไม่เท่าไหร่ครับนะครับ ห้าแสนเท่านะครับเกือบประมาณ หกแสน เท่า ประธานาธิบดีของ ยู เอ อี เนี่ยนะครับรวยกว่าพี่น้องประชาชนทั่วไปประมาณนะแสนประมาณแสนหก นะครับเออแสนหกหมื่นเท่านะครับ แล้วก็ นายกของ ยู เอ อี เนี่ยประมาณ สี่หมื่น กว่าเท่านะครับ แล้วเดวิดแคเมรอนของอังกฤษเนี่ยรวยกว่าพี่น้องประชาชนเขาเนี่ยสามสิบสามเท่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะสามสิบสามเท่าเนี่ยนะครับเพราะว่าเอาคนรวยที่สุดในประเทศมาเฉลี่ยกันน่ะไอ้คนที่จนที่สุดรวยที่สุดเอามาเงินมารวมกันหมดอะนะครับแล้วก็เอามาหารเท่าๆกันเนี่ย ปรากฏว่ากษัตริย์ไทยเราเนี่ยดูสิครับมากกว่า รวยกว่าใครยิ่งใหญ่กว่าใครหมดแล้วครับเนี่ย นะครับโอ้โห ภูมิใจไหมล่ะนะครับ นะครับ เขาบอกว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ อ่า top สิบนะครับ Business like Siam Cement and Siam Commercial Bank โอ้นี่คงมีข้อมูลบางส่วนที่หายไปนะครับคิดว่าเขาคงนะทำธุรกิจเรื่องสยามซีเมนต์นะครับแล้วก็ ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับ He's not all that powerful but he is known to have often intervened in Thai politics เขาดูเหมือนไม่ค่อยมีพลังอะไรมากมายหรอกแต่ว่าก็เป็นที่รู้กันว่าได้มีส่วนไปวุ่นวายกับการเมืองอยู่บ่อยๆนะครับอ้าว เขาบอกว่า rich leader poor country นะเป็นผู้นำที่ร่ำรวยของประเทศยากจนใช่ไหมนะ เขาบอก It's interesting that among the nations listed above the U K has the highest net worth per capita ที่น่าสนใจนะฮะก็คือว่าในกลุ่มประเทศที่ list รายชื่อข้างบนเนี่ยประเทศ ยู เค เนี่ยคืออังกฤษเนี่ยนะครับสหราชอาณาจักรเนี่ย นะครับมีรายได้เฉลี่ยนะครับ ต่อหัวของคนเนี่ยสูงที่สุดนะครับ Although the sample is small, it raises questions um, over whether there is a correlation between how wealthy your leader is and how poor you the citizen are นะ เขาบอกว่า ก็ถึงแม้ว่าตัวอย่างที่สอบพี่ไปดูมาเนี่ยนะที่เอามาเปรียบเทียบกันมันจะน้อยเนี่ยแต่ว่าก็น่าสนใจว่า มัน มันจะมีนะความสอดคล้องกันไหมการแปลนะ การแปลเขาเรียกนะแปลไม่ใช่แปลผกผันนะแปลในเชิงเดียวกันนะครับสอดคล้องกันนะครับมีความสัมพันธ์กันระหว่าง ความร่ำรวยของกษัตริย์ของผู้นำกับนะความจนของพลเมืองนะยิ่งกษัตริย์ยิ่งผู้นำรวยพลเมืองยิ่งจนว่างั้นเถอะ <laughs> นะครับ However, the data we have uh, come across did not show a strong enough correlation แต่ว่าข้อมูลที่ให้มาเนี่ยก็ยัง สามารถไม่สามารถจะไปหา correlation หรือว่าไอไอความสัมพันธ์นะครับ ได้นะครับ ก็แน่นอนครับถ้าจะหา correlation มันต้องมันมีต้องมีกลุ่มตัวอย่างเยอะนะครับต้องศึกษาเอาหลายๆอันถึงจะเป็นข้อสรุปแต่ว่ามันก็ปรากฏเป็นร่องรอยชัดตรงนี้นะครับดูนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับสิบเก้า billion นะครับ นะครับ ฮัสซันอลบอลเคียนะครับสุลต่านของบรูไนนะครับ สิบสองจุดห้า ห่างกันเยอะนะครับเนี่ยเกือบสองเท่าเลยนะครับ นะบวกเป็นประมาณยี่สิบห้านี่สิบเก้านะครับเท่าเกือบสองอะนะครับ โอ้โหนี่ กษัตริย์ของ ซาอุดิอาระเบียเศรษฐีน้ำมันนะครับ ยู เอ อี เนี่ยสู้ภูมิพลไม่ได้เดวิดแคมเมรอนนี่ไม่ติดฝุ่นเลยครับเป็นฝุ่นใต้ตีนยังไม่ได้เลยเดวิดเอ้ยนะครับ ก็เดวิดแคมเมรอนนี่ถือว่าเป็นหัวหน้ารัฐคนเดียวที่รวยที่สุดเนี่ยในยุโรปเนี่ยแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับเทียบไม่ติดเลยนะครับ เขาบอกว่า the only European head of state among the top ten is the Prince of Liechtenstein นะครับ whose personal fortune uh, fortune was built through his ownership of แอล จี ที Bank <coughs> ก็ ผู้นำของยุโรปคนเดียวก็คือเจ้าชายของลิกเกนสไตน์เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ความร่ำรวยก็สร้างมาจากการเป็นเจ้าของธนาคาร แอล จี ที นะครับ He's followed in Europe by Prince Albert uh, the Second of Monaco, who boasts an estimated six hundred twenty uh, million pounds in wealth. ก็คนที่ตามมาคือ เจ้าชายของอัลเบิร์ตที่สองของโมนาโกนะครับซึ่งทรัพย์สมบัติก็มีแค่หกร้อยกว่าล้านนะครับหกร้อยกว่าล้านไอ้ปอนด์นะไม่ถึงไม่ถึง billion นะครับ นะไม่ถึงพันไม่ถึงพันพันล้านปอนด์ After Queen Elizabeth an estimated two hundred eighty million นะครับ um, and the King of Sweden twenty-six point two million and Norway um, ten point eight million. David Cameron at number twenty-three is the wealthiest non-royal head of state in Europe with a comparatively uh, meager uh, what's that uh, three point eight million uh, ก็น้อยนะครับเดวิดคาเมรอนนี่ก็คือมีน้อยกว่านะควีนอลิซาเบธซึ่งเขาบอกมีแค่สองร้อยแปดสิบนะครับล้าน โอ้น้อยมากนะครับ กษัตริย์ของสวีเดนนี่มี ยี่สิบหกจุดสอง ล้านของเรานี่สิบเก้าคือของเขามี ยี่สิบหกจุดสอง หรือว่าสองร้อยแปดสิบนี่นะแต่ของไทยนี่คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับลองนึกดูอังกฤษเนี่ยควีนอลิซาเบธเขาบอกมีแค่นี้นะ นะ ของเรานี่สิบเก้าฮะสิบเก้า เอ่อก็คือของเรา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ของเขาสองร้อยแปดสิบคิดดูนะครับห่างกันขนาดไหนแล้วครับ โอ้ย อย่างนี้จะภูมิใจดีหรือว่ายังไงดีครับเขาก็ถามคำถามว่า Do you think these heads of state are too rich? คุณคิดว่าพวกนะประมุขของรัฐทั้งหลายเหล่านี้รวยเกินไปหรือเปล่านะ คำตอบแรก No, a rich leader can be a sign of a strong economy. ไม่หรอก ผู้นำที่มั่งคั่งในที่รวยนี่ก็สามารถจะเป็นสัญญาณของความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นก็ได้นะครับ อันที่สองตอบว่า yes นะแน่นอนนะ มันรวยเกินไปแน่นอน Heads of state should not be significantly richer than the population they represent. ว่าแน่นอน ไอ้ประมุขรัฐเนี่ยผู้นำของรัฐเนี่ยไม่ควรจะรวยกว่าพลเมืองที่พวกเขาเป็นตัวแทนเนี่ยอย่างน่ารังเกียจจนชัดเจนเกินไปนะครับ อันที่อันที่สาม it doesn't matter there's no correlation มันไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่สำคัญหรอก ไม่มันไม่เห็นจะเป็นสาระอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีความสัมพันธ์กันว่าใครรวยใครจนแล้วจะต้องประมุขกับพลเมืองจะต้องนะครับเป็นผกผันไป ในทางใดทางหนึ่งนะ ผันแปรไปทางใดทางหนึ่งหรือมีความสัมพันธ์ นะครับในเชิงใดเชิงหนึ่ง อ่ะตอบข้อไหนแล้วครับเนี่ยฮะ อุ้ยอุ้ยทำไมนี่อุ้ยอุ้ยกระจกวิเศษบอกข้าเธอเอ้ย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 อันไหนดีอันไหนดีโอ้โอ้มันไม่ยอมไปลงล่างโอ้ยไม่ยอมลงล่างนะ ไม่ยอมลงหน้าไม่ยอมเอาเอาเอาจะขึ้นนะขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไม่ยอม ขึ้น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 หน่อยขึ้นหน่อยโอ้โอ้ยไม่ยอมเอาเอาข้อนี้แหละครับ <laughs> ตอบข้อนี้ไปเลยปั้ง นะครับ โอ้โหไปดูคำตอบครับ <coughs> โอ้โหคำตอบของคนส่วนใหญ่เนี่ย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าใช่ นะครับเขาบอกว่า ไอ้หัวหน้าของประมุขของรัฐเนี่ยนะครับไม่ควรจะรวย กว่านะพลเมืองที่เขาเป็นเป็นผู้ปกครองหรือเป็นตัวแทนเนี่ยอย่างน่าเกลียดขนาดนั้นนะครับ อ่ะพี่น้องคิดอย่างไร ไม่รู้นะครับนี่คือชวนคิดชวนคุยพี่น้องเป็นคนตัดสินแล้วก็ไปตอบกันต่อนะครับก็วันนี้ก็เริ่มต้นที่นะครับคำถามง่ายๆว่า เมื่อมีพ่อเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกมันเลวตรงไหนไปอิจฉาท่านทำไม นะครับก็เอาเป็นว่าผมก็โยนประเด็นตรงนี้ไว้ให้พี่น้องไปพิจารณากันต่อนะครับตามภาษาชวนคิดชวนคุยนะครับมันเลวตรงไหนนะครับเนี่ยคำถามอยู่ข้างบนแหมเนี่ยคำตอบดูเหมือนว่าบางส่วนมันอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็แปลว่านะครับขณะที่ประชาชนนั้นต้องอยู่อย่างพอเพียงลำบากขัดสนยากจนถึงขายตัวถึงอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ เกิดปัญหามากมายเศรษฐกิจก็ย่ำแย่การเมืองก็ย่ำแย่นะครับความร่ำรวยที่เกิดขึ้นที่ได้ที่มีที่เป็นอยู่นั้นอยู่บนความไม่มั่นคงทางการเมืองการเอารัดเอาเปรียบระบบเศรษฐกิจที่ผูกขาดนั่นก็ย่อมจะเป็นพิษเป็นภัยที่เลวร้ายยิ่งกว่านะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรอื่นๆที่นะครับเราพูดคุยกันมาแล้วเนี่ยนะครับ สามสี่ ประเด็นนี้ว่าเนี่ยก็พี่น้องก็ไปคิดกันเองนะครับพี่น้องไม่จำเป็นต้องมาเชื่อนะครับ ถ้าข้อมูลคิดว่าไม่พอหลักฐานไม่มีไปหาไปค้นคว้าสืบต่อนะครับอันนี้ก็แหล่งข่าวฝรั่งเขาเขียนมาอย่างนั้นผมก็นำเสนอนะครับพี่น้องไปพิจารณากันต่อเองนะครับด้วยรักและปรารถนาดีนะครับมหาวิทยาลัยประชาชนผมเพียงดินรักไทยครับสวัสดีครับ